ปัจจุบันทั่วโลกได้ตระหนักถึงวิกฤตด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดความร่วมมือเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน โดยที่ประชุมรัฐภาคีว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งที่ 21 หรือ COP21 ได้รับรองข้อตกลงปารีสภายใต้กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อร่วมกันรักษาระดับการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกให้ต่ำกว่า 1.5 องศาเซลเซียส และในการประชุม COP26 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ประกาศความร่วมมือกับนานาชาติโดยย้ำว่าไทยให้ความสำคัญแก้ปัญหาในระดับสูงสุดพร้อมประกาศเป้าหมายที่จะบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ Carbon Neutrality ภายในปี 2050 และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2065 เพื่อให้สอดรับกับเจตจำนงและสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติจึงได้เห็นชอบกรอบแผนพลังงานชาติโดยกำหนดแนวนโยบายภาคพลังงานที่สำคัญ 4 ด้านได้แก่ การเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนไม่น้อยกว่า50%การปรับเปลี่ยนมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในภาคขนส่งตามนโยบาย 30 at 30 ซึ่งเป็นการสนับสนุนให้ไทยบรรลุเป้าหมายการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระยะยาวและช่วยแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 การปรับเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานมากกว่า30%การปรับโครงสร้างกิจการพลังงานรองรับการเปลี่ยนผ่านพลังงานตามแนวทาง CD1E ทั้งนี้รัฐบาลได้แต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติขึ้นเพื่อส่งเสริมการผลิตและการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าที่สอดคล้องกับนโยบาย 30 at 30 พร้อมทั้งขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวในด้านต่างๆรองรับการสร้างฐานอุตสาหกรรมแห่งอนาคตได้แก่ การส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน การพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและแบตเตอรี่เพื่อรองรับยานยนต์ไฟฟ้า การประเมินผลกระทบด้านต่างๆจากการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า และการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า กระทรวงพลังงานโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต จึงได้นำเสนอเป้าหมายที่สำคัญคือ ส่งเสริมการพัฒนาโครงข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้าอย่างเพียงพอโดยตั้งเป้าหมายการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะแบบ DC Fast Charge จำนวนทั้งสิ้น 12,000 หัวจ่ายภายในปี 30 สร้างกฎระเบียบมาตรฐานต่างๆ เพื่อรองรับการพัฒนาสถานีอัดประจุไฟฟ้า ส่งเสริมเทคโนโลยีด้านโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือ Smart Grid เชื่อมโยงและบริหารจัดการการอัดประจุไฟฟ้าแบบบูรณาการ สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานจึงดำเนินการวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดังกล่าว ผ่านโครงการจัดทำแผนการพัฒนาสถานีประจุแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อรองรับเป้าหมายการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า ให้สอดคล้องกับทิศทางในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศ เกิดการพัฒนาสถานีอัดประจุไฟฟ้าที่เพียงพอต่อความต้องการ และไม่สร้างภาระต่อผู้ใช้ไฟฟ้าในระยะยาว โดยมีหลักการและแนวคิด 3 ประการได้แก่ ความสามารถในการเข้าถึงที่สูงสุด หรือ Maximize Accessibility การใช้ประโยชน์สูงสุด หรือ Maximize Utilization และต้นทุนต่ำที่สุด หรือ Minimize Cost โดยการศึกษาแผนการพัฒนาสถานีอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะนี้ จะคำนึงถึงความเหมาะสมในเชิงพื้นที่ ให้มีจำนวนเพียงพอ และคำนึงถึงกำลังไฟฟ้าสูญเสีย โดยการพัฒนาอัลกอริทึมเพื่อทำการวิเคราะห์ ความต้องการกำลังไฟฟ้า ตำแหน่งที่ตั้ง และจำนวนเครื่องอัดประจุที่เหมาะสม และการกระจายตัวของเครื่องอัดประจุเพื่อให้มีความครอบคลุมและเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการศึกษาการเตรียมความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้า เพื่อลดผลกระทบการอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าที่มีต่อโครงข่ายไฟฟ้า การใช้ประโยชน์จากยานยนต์ไฟฟ้าในฐานะทรัพยากรพลังงานแบบกระจายศูนย์ และการใช้งานระบบอัดประจุอัจฉริยะ หรือ Smart Charging System ร่วมกับการศึกษาข้อจำกัดของกฎระเบียบต่างๆ เช่น กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการการอัดประจุ ระเบียบอาคาร การขออนุญาตต่างๆ มาตรฐานด้านอุปกรณ์ และมาตรฐานความปลอดภัยในการพัฒนาสถานีอัดประจุไฟฟ้าในอนาคต โดยได้มีการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า โครงการจัดทำแผนการพัฒนาสถานีประจุแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อรองรับเป้าหมายการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศนี้ จะทำให้เกิดการพัฒนาสถานีอัดประจุที่เพียงพอ ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ผ่านการบริหารจัดการทรัพยากรในระบบไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ประเทศไทยสามารถขับเคลื่อนแผนพลังงานชาติ และบรรลุเป้าหมายการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศได้ในระยะยาว ผู้ที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กองนโยบายอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน